เห็ดปวกจ้ะเห็ดปวก อืม เนี่ยจ้ะ ดอกดอกดอก อันนี้มันบาน ดอกจูมนี่ดอกจูมมัน สี่โลอยู่ตรงนี้เต็มกะละมัง บ่ได้ไปหาเองเดี๋ยวจะซื้อ <coughs> ไปหาเองบ่ฮู้หม่องมันเลยเดี๋ยวนี้ลืมเบิดแหละ เขาเจ้าเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเบิดแล้วเนาะจ้ะ เราต้องจื้อหม่องมันแล้วมันเกิดแต่ละปีมันเกิดหม่องใดหม่องใดเราต้องจื้อไว้ อันนี้บ่ได้อยู่บ้านสิบ สิบหกปีเลยเนาะจ้ะ ลืมเบิดแล้ว ก็เลยซื้อกินเอา โลละสองร้อยห้าสิบ อยู่ประเทศลาว เห็ดปวก สะออน เพื่อสิล้างเบิดนี่เพื่อสิขูดเบิดนี่สองชั่วโมงพุ่นละจ้ะ ต้องไปขูดดินแช่น้ำเกลือก่อน แล้วก็ต้ม ต้มใส่เกลือใส่ชูรสจักหน่อยเนาะ ไปกินอยู่กรุงเทพ หน่อไม้ก็ได้แล้ว ซาวถุง มีเห็ดปวกบัด แต่แซ่บบ่ซุมเจ้าแต่สะออน อ๋อ เห็ดปวก เห็ดโคนเนาะภาษาไทยเรียกเห็ดโคน ภาษาลาวเรียกเห็ดปวก มันเกิดในโพนปวกเนาะจ้ะ เกิดจากธรรมชาติ ฤดูนี้มันสลาย มันเกิดเองโดยธรรมชาติ เห็ดปวกอยู่ป่า บ่แม่นเห็ดปวกปลูกเด้อจ้ะ เกิดจากธรรมชาติล้วนๆเลยจ้ะ กินคักๆโลดเนาะจ้ะ มื้อนี้เดี๋ยวข้อยอยากมาอยู่บ้าน ข้อยคิดฮอดเห็ด คิดฮอดหน่อไม้ คิดฮอดแนวอยู่แนวกิน ปีหน้า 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 สะออนพี่น้อง คักคักคัก อ่าต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้เสียบแจ่วกะปิให้ลูก ต้มมาให้ลูกกิน ต้มหน่อไม้สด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  ใส่เกลือใส่ชูรสน้ำตาลนิดหน่อย นัวๆหวานๆแซ่บๆ เป็นแนวแซ่บๆมาบ้านเฮ็ดหยังก็แซ่บ อืม มนุษย์แม่ เนี่ย ปอดงัว กระดูกงัว สิอบและสิให้เป็นถุงเป็นถุงไว้ให้ลูก กินระหว่างรอบัตรสปอร์ตเล่มใหม่เนาะจ๊ะ ประมาณเดือนหนึ่ง แมงวันเข้าไปได้จังไงวะ พวกบ่สนิท อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อนจะสิมาเฮ็ดกับข้าว สิมาเคลียร์พวกนี้ แต่สะออนพี่น้อง เขาเขาบ่อยากไปกรุงเทพเลยคอยมาบ้าน